สำหรับทิศทางราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับ ราคาทองคำปิดตลาดในแดนลบอ่อนตัวลงมาประมาณ2เหรียญ30เซนต์ทั้งนี้แม้ว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF จะมีการปรับลดประมาณการการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกลง เนื่องจากภาวะเงินเฟ้อมีผลกระทบต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจโลก และเพิ่มความเสี่ยงต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจโลก นอกจากนี้ IMF ยังคงมีการปรับลดคาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจในประเทศขนาดใหญ่ลงในหลายประเทศ รวมทั้งในส่วนของกลุ่มสหภาพยุโรป อย่างไรก็ตาม IMF แสดงถึงความวิตกกังวลต่อสถานการณ์ภาวะความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครน ซึ่งปัจจัยดังกล่าวจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาส่งผลกระทบเชิงลบต่ออุปทานทางด้านพลังงานของรัสเซียต่อกลุ่มสหภาพยุโรป และอาจจะเป็นปัจจัยเร่งทำให้ภาวะเงินเฟ้อในฝั่งยูโรโซนมีสัญญาณของการเร่งตัวหรือดีดตัวขึ้นตามราคาพลังงานที่รัสเซียมีการขายให้กับกลุ่มสหภาพยุโรป สัญญาณและทิศทางดังกล่าวสร้างความเสี่ยงอย่างชัดเจนต่อแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนในระยะถัดๆไป จนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันให้สกุลเงินยูโรมีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลง ซึ่งการร่วงลงของสกุลเงินยูโรเป็นปัจจัยกลับมากดดันให้ราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาปิดตลาดในแดนลบทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยไม่ได้ทำหน้าที่ในฐานะสินทรัพย์ที่ป้องกันความเสี่ยงจากภาวะเงินเฟ้อหรือป้องกันความเสี่ยงจากความผันผวนของเศรษฐกิจโลกสำหรับปัจจัยที่ยังคงต้องจับตานะครับแนะนำสำหรับคืนวันพุธนี้จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งจะมีการทราบในส่วนของอัตราดอกเบี้ยนโยบายว่าเฟดจะมีการปรับขึ้นในระดับใดณปัจจุบันตลาดคาดการณ์ว่าเฟดเองจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับ 75 เบสิสพอยต์เป็นอย่างน้อยประเด็นดังกล่าวหากเป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อแนวโน้มราคาทองคำมากนักขณะที่หากเฟดมีการขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยมากกว่าระดับดังกล่าวหรือปรับขึ้นในระดับ 100 เบสิสพอยต์ปัจจัยดังกล่าวน่าจะกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลเชิงลบต่อทิศทางราคาทองคำให้เกิดการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงต่อได้เช่นกัน ทั้งนี้นักลงทุนยังคงจับตาดูในส่วนของการรายงานภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐรวมทั้งถ้อยแถลงของประธานเฟดคุณโจโรมพาเวลเพื่อหาสัญญาณการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินในรูปแบบของการคุมเข้มในส่วนของเงินเฟ้อในลักษณะของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมครั้งถัดๆไปของปีนี้ซึ่งการประชุมครั้งถัดไปตลาดคาดการณ์ว่าเฟดเองจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในทิศทางที่ชะลอตัวลงหรือลดลงก็คือในระดับ 50 basis point ในการประชุมประจำเดือนกันยายน 25 basis point ในเดือนพฤศจิกาและ 25 basis point ในเดือนธันวาถ้าเป็นไปตามที่ตลาดประเมินหรือคาดการไว้เรามองว่าปัจจัยดังกล่าวน่าจะเป็นปัจจัยที่ส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำให้คลายความวิตกกังวลจากแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเพราะว่าถัดต่อจากนี้ไปเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในทิศทางที่ชะลอตัวลงหรือลดลงแต่หากไม่ได้เป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้ โดยเฟดอาจจะส่งสัญญาณแสดงถึงความวิตกกังวลต่อภาวะเงินเฟ้อในระดับที่ค่อนข้างสูงและอยากจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับที่มากกว่า 50 basis point ในการประชุมประจำเดือนกันยายนถ้ามีสัญญาณลักษณะดังกล่าวหรือมีข้อความบางอย่างจากคุณโจโรมพาเวลประธานเฟดทำให้นักลงทุนตีความเป็นไปในลักษณะดังกล่าวจริงปัจจัยดังกล่าวจะกลับมากดดันทองคำให้มีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงได้เช่นกัน นอกจากนี้นักลงทุนยังจับตาดู การเปิดเผยหรือการคาดการณ์ภาวะเงินเฟ้อและทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐซึ่งจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐและสกุลเงินยูโรณปัจจุบันนักลงทุนยังวิตกกังวลต่อภาวะการชะลอตัวหรือการถดถอยของเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนจนทำให้สกุลเงินยูโรมีสัญญาณของการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงมาอย่างต่อเนื่อง ขณะที่นักลงทุนยังคงมองว่าเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐมีลักษณะหรือมีการเติบโตหรือมีการขยายตัวในทิศทางที่แข็งแกร่งกว่ากลุ่มประเทศอื่นๆดังนั้นมุมมองและความเชื่อในลักษณะดังกล่าวจะยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทิศทางของสกุลเงินดอลลาร์มีโอกาสแข็งค่าหรือขยับขึ้นซึ่งเป็นปัจจัยกดดันทองคำและสกุลเงินยูโรมีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลงตามกระแสการคาดการณ์เกี่ยวกับภาวะและความเสี่ยงภาวะเศรษฐกิจที่จะชะลอตัวลงความเสี่ยงทางเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนที่อาจจะเข้าสู่ภาวะชะลอตัวหรือภาวะถดถอยและแนวโน้มเงินเฟ้อในฝั่งยูโรโซนที่ยังคงเร่งตัวหรือดีดตัวขึ้นความเสี่ยงในลักษณะดังกล่าวจะยังคงเป็นปัจจัยที่ยังคงกลับมากดดันให้ราคาทองคำขยับหรือมีการฟื้นตัวขึ้นได้ในระดับจำกัดทั้งนี้อาจจะต้องจับตาดูความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐแล้วก็ในฝั่งยูโรโซนว่าจะมีพัฒนาการหรือมีทิศทางเปลี่ยนแปลงไป ในทิศทางใด หากภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังคงมีสัญญาณที่อยู่ในระดับแข็งแกร่งหรืออยู่ในระดับที่ค่อนข้างดี จะเป็นปัจจัยกดดันทองคำแต่หากเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนมีสัญญาณของการชะลอตัวและ drop ตัวลงก็จะเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของตัวทองคำเช่นกัน แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าภาพรวมเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเริ่มชะลอตัว เศรษฐกิจในฝั่งยุโรปเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัว หรือมีสัญญาณของการแข็งแกร่งกว่าช่วงที่ผ่านมา ปัจจัยดังกล่าวจะกลับมาหนุนราคาทองคำได้เช่นกัน ดังนั้นจึงแนะนำจับตาดูภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจของทั้งสองกลุ่มประเทศ ซึ่งจะเป็นปัจจัยส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในระยะถัดๆไปสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับ ยังมองว่าการขยับหรือการฟื้นตัวขึ้นของราคาทองคำอาจจะเป็นไปอย่างจำกัด เนื่องจากนักลงทุนยังคงจับตาดูในส่วนของผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ ดังนั้นให้จับตาแนวต้านในโซนบริเวณ 1,729 1,738 ว่าการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำจะสามารถผ่านหรือยืนอยู่เหนือโซนดังกล่าวได้ไหม ซึ่ง 1738 เป็นระดับสูงสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมาของราคาทองคำหากไม่ผ่านหรือยังไม่สามารถยืนได้ แนะนำเป็นลักษณะของการทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง แต่หากผ่านได้ถือทองคำต่อ รุ้นไปขายที่แนวต้านสำคัญในบริเวณ 1,757 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทางนี้ถ้าผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดออกมาเป็นบวกต่อทองคำจริงๆ ต้องดูว่าราคาทองคำจะสามารถ breakout หรือผ่านบริเวณ 1,757 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ไหม หากยังผ่านไม่ได้ แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำในระยะกลางยังคงเป็นขาลง อาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของทองคำให้ได้มีจังหวะเข้าซื้อกันอีกครั้ง อย่างไรก็ตาม นักลงทุนที่มีการขายทองคำหรือแบ่งขายทองคำตามแนวต้านต่างๆเอาไว้ หากต้องการที่จะเข้าเก็บหรือเข้าซื้อทองคำเมื่อราคาทองคำอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลง ให้ดูในส่วนของแนวรับในโซนบริเวณ 1,707 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หากการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาราคาสามารถทรงตัวรักษาระดับเหนือโซนแนวรับระดับดังกล่าวได้ มองว่าราคายังมีโอกาสที่จะปรับตัวหรือดีดตัวขึ้น ไปหาในส่วนของกรอบแนวต้านด้านบนอีกครั้ง แต่หากราคาเกิดหลุด 1,707 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์การขยับหรือการปรับตัวขึ้นของตัวราคาทองคำอาจจะเป็นไปอย่างจำกัด รวมทั้งราคามีโอกาสอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงต่อ ให้แนวรับถัดไปในโซน 1,690 ถึง 1,676 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทั้งนี้อย่างไรก็ตามในโซนแนวรับบริเวณ 1,680 ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของราคาทองคำในปีนี้ และบริเวณ 1,676 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เป็นระดับต่ำสุดของราคาทองคำในปีที่ผ่านมา หากราคาสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่ได้ จะเห็นจังหวะของการเด้งหรือการดิดตัวกลับของราคาทองคำซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา ราคาทองคำทิ้งตัวหรือดิ่งตัวลงมาที่บริเวณ 1,680 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็มีจังหวะที่ราคา rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีเช่นกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูง หรือถ้าทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐ แล้วไม่ได้เป็นลบกับทองคำมากนัก อยากจะเข้าเก็บหรือเสี่ยงซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการ rebound หรือการฟื้นตัวขึ้นของราคาทองคำที่ระดับดังกล่าว ก็สามารถทำได้เช่นกัน ทั้งนี้หากคิดเป็นราคาเงินบาทสำหรับทองคำแท่ง 96.5 กรอบแนวต้านด้านบนจะอยู่ประมาณ 30,300 ถึง 36,550 บาทต่อบาททองคำ กรอบแนวรับด้านล่างจะอยู่ที่ระดับ 29,750 ถึง 29,500 บาทต่อบาททองคำ ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องวางแผนการลงทุนอย่างรอบคอบ รวมทั้งนักลงทุนในฝั่งตลาด TFEX อาจจำเป็นที่จะต้องพยายามลดสถานะหรือลดขนาดพอร์ตการลงทุนลง เนื่องจากตลาด TFEX จะปิดทำการในวันพฤหัสและวันศุกร์ หากผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐสร้างความผันผวนหรือการแกว่งตัวของราคาทองคำในช่วงปลายสัปดาห์นี้ อาจจะทำให้นักลงทุนประสบกับภาวะขาดทุนจากสถานการณ์หรือความผันผวนของราคาทองคำที่เกิดขึ้นได้เช่นกัน สำหรับวันนี้นะครับขอฝากโปรโมชั่นของลูกค้าในฝั่งของ YLG Future ครับ YLG Future ตอนนี้ลดค่าธรรมเนียมการซื้อขายหรือค่าคอมมิชชั่นลงสูงสุด 80% ลดตั้งแต่สัญญาแรกนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดยังไม่รับสิทธิ์โปรโมชั่นดังกล่าว สามารถทักไลน์ทัก inbox เข้ามา เพื่อรับสิทธิ์ในส่วนของการลดค่าคอมมิชชั่นได้นะครับ นอกจากนี้ YLG Future พาลูกค้า Go Inter ไปทำการซื้อขายผลิตภัณฑ์และสินค้าต่างๆ มากมาย ในตลาด CME Group ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะพอร์ตโตก็มา Go Inter กับ YLG สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ